ด้วยกันจำนวนพันกว่าคันนะครับ ส่งหนังสือเนี่ย หลายฉบับถึงแต่ละหน่วยงานนะครับ ลองไปดูหนังสือผมทุกตัวนะครับ ว่าไม่มีเรื่องตำหนิ ใครเลย ไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่านายก ไม่ว่ารัฐมนตรี ผมไม่ได้ตำหนิแต่ว่า โปสเตอร์ทุกอันที่ติดตามรถเนี่ยมีแต่ระบายความทุกข์และขอความช่วยไม่ได้บอกว่า
ของเหล่านี้ก็ได้ช่วยบรรเทาให้เราไม่ต้องไปจับจ่ายซื้อหานะครับ เรา มาวันนี้นะครับ ได้มาจากกระทรวงแรงงานนะครับโดยท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะครับ วันนี้เพียงนะครับแบ่งปันกันไปก่อนครับ นะครับได้ทราบว่าในมูลนิธินะครับ ท่านจะได้รับข่าวสารดีๆจากทางมูลนิธินะครับ เกี่ยวกับเรื่องการนะครับ การรับให้การช่วยเหลือเช่นไรมูลนิธินะครับ แล้วสิ่งนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เราช่วยเหลือกันนะครับ อันนี้เป็นโครงการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับ จากสู้ภัยโควิดนะครับ เดินหน้าเลยครับเดินหน้าเลยครับรถจอดทีละ3คันจะเรียกว่าความรวดเร็วนะครับทีละ3คันเลยครับก็จอดตามแนวหน้าแล้วครับเพื่อความรถได้คล่องตัวข้างหน้าที่เรามีรถออกเลยติดนะครับ เป็นสมาชิกมูลนิธิที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมีแต่รับอย่างเดียวนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ทราบด้วยท่านที่รับฟังอยู่นะครับ ท่านเป็นสมาชิกมูลนิธิโดยไม่ต้องเสียท่านรัฐมนตรีสุชาติชมกลิ่นนะครับ ได้มอบ มาสิ่งของให้กับทางมูลนิธิเป็นตัวแทนในการแจกจ่ายสิ่งของนะครับในนามคนขับรถแท็กซี่ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานท่านก็ให้ เรตกับทาง เห็นว่าปัญหาเรื่องเชื้อเพลิงพลังงานนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่เราจะต้องนำไปแจ้งกับผู้ใหญ่เกี่ยวให้ดำเนินการแก้ไขให้เรานะครับเพราะแท็กซี่เรามีต้นทุนพลังงานนี่ก็ เป็นต้นทุนอย่างหนึ่งเลยครับที่เราต้องใช้จ่ายมันครับ